โอเคนะครับ ขอต้อนรับสู่ เกมเศรษฐีเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ วันนี้มีอีเวนต์ ใหม่เข้ามาแทรกนะฮะ เป็นอีเวนต์ลูกบาศก์ละ <laughs> นะครับ ลูกบาศก์ในตำนาน <laughs> ต้องทำไงวะเนี่ย คำบรรยายมาแล้วนะ ลูกบาศก์ในตำนาน แล้วก็แสงแห่งเกียรติยศนะ มีลูกบาศก์แสงแห่งเกียรติยศ 10 นาที แล้วก็ลูกบาศก์เลือกอัญมณี นะครับ ลูกบาศก์แสงแห่งเกียรติยศ 10 วินะครับ มีได้แสงแห่งเกียรติยศ หรือ ทอง 50K 1 นาทีก็ ลูกบาศก์ แสงแห่งเกียรติยศล้มละลาย นะฮะ 10 นาทีก็จะมีล้มละลาย แล้วก็ขั้นสูงนะฮะ มี 30 เพชร อะไรอย่างเงี้ย 30 นาที สุดยอดสายล้มละลาย โอ้ เยอะ แล้วก็มันก็มาแล้วนะฮะ ลูกเต๋าฮาโลวีน อ๋อ อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะชอบนะ พวก สร้างแลนด์มาร์ค แสงเกียรติยศ สายล้มละลาย 75% เพิ่มค่าผ่านทางแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ สุ่มอีกอันหนึ่งก็จะเป็น นี่แหละ เหมือนกับนาฬิกา CEO 50% ถ้าเป็นสาย Take Over ก็จะ เบิ้ล ได้เงินเดือน 40% แล้วก็ หนีคุก แสงเกียรติยศ ล้มละลายนะครับ สุ่ม4 skill แสงเกียรติยศธรรมดาก็สุ่มเหมือนเดิม ใน GS รับ100เพชร East บวก200เพชร ก่อนอื่นเลยก็ ซื้อลูกเต๋าก่อน ทองเยอะ โบนัสทองเยอะนะ 25% โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมไปเก็บรอบก่อน <laughs> ในเวลาละ ก็วันนี้ก็คงพอแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย ลูกเต๋าวันนี้ได้จากการเล่นนะ โอเคนะครับวันนี้ก็คง พอแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ